ขุนศึกเล็กชกพระจันทร์ฉายจะไม่มีวันเกิดขึ้น ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยก 24 ครบจบทุกความมันพักยก 24 ครับ บูมเด็กเซียนยืนยันเองพระจันทร์ฉายคือชายที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่ว่าจะเวทีไหนหรือเหมาะสมกันขนาดไหนก็จะไม่มีวันส่งขุนศึกเล็กไปชกด้วยเด็ดขาด คู่นี้ไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาดต่อให้ในอนาคตจะเหมาะสมขนาดไหนผมก็ไม่มีทางให้ขุนศึกเล็กชกกับพระจันทร์ฉายเด็ดขาดเพราะผมมีความเคารพในตัวพี่เขาบ้านเราอยู่ในซอยเดียวกันคนในซอยก็รู้จักกันทั้งนั้นผมไม่สามารถยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่นนท์ในฐานะคู่ต่อสู้ได้ตอนผมเริ่มชอบดูมวยใหม่ๆผมก็ตามคุณตาไปเชียร์พระจันทร์ฉายตั้งแต่เด็กๆวันไหนพี่นนท์ขึ้นชกคนในซอยก็จะแห่กันไปเชียร์ตลอดและผมก็คือหนึ่งคนในนั้นตั้งแต่ปี 2551 ปีก่อนเมื่อต้นปีผมยังส่งคลิปขุนศึกเล็กไปให้พี่นนท์ช่วยดูว่าต้องเสริมเติมแต่งอะไรอีกบ้างไม่ว่าใครจะมองยังไงก็ตามใครจะว่าผมกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่มวยคู่นี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ขอบคุณที่เข้าใจครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดมินขอวอนมือน้อยๆของพี่ๆน้องๆคอมวยช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับคนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้พักยก24ครบจบทุกความมันพักยก24ครับ